一朵菊花，一个羞愧，
在风中整夜，直面这残忍世界，风波动的心切，
就凭你们也是我的儿子。滚开！
国际告别，
很好。
目睹结局，精神惨烈，凝聚在逆风中过界，就算那羽翼被撕裂，才将袖抬头，乱雨着手，挥手，你在我左右起。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เปิดตัวซะอลังการเวอร์วังเลยนะคะ หลังจากการที่พี่ฮ่าว คือคำนี้มันกลับมาแล้วจริงๆอ่ะ แบบวอหุยไหลเลยอะทุกคน คือพี่ฮ่าวแบบกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหลังจากที่หกปีกอยู่ยึดครองโต้หลัวของเรามานาน <laughs> หกปีกยึดครองมานานนะคะ ตอนนี้ถังฮ่าว เอส พี เข้ามาแล้ว ก็บอกเลยใครที่หกปีกกระดูกเฉพาะฟิวชั่นยังไม่ครบนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะรู้สึกว่าหกปีกใช้งบประมาณเยอะจังแพงจังอันนี้เลยถังฮ่าว เอส พี นะคะ กระดูกตอนนี้มีเพียงแค่สองชิ้นเท่านั้น แล้วก็ฟิวชั่นอาจจะมีในอนาคต แต่บอกเลยว่างบประมาณค่าใช้จ่ายถูกกว่าหกปีกมากๆ แล้วก็ damage เก่งระยะยาว การตีกระดูกพอๆกับหกปีกเลยนะ บอกเลยว่าเทียบเท่าใช้ได้เลย ก็ถ้าใครตอนนี้ยังใส่สายค้อนอะยังมีแบบตัวดีๆไม่ได้อะก็แนะนำถังฮ่าวจ้ะปะเดี๋ยวไปดูเรื่องของ skill ของพี่ฮ่าวกันก่อนละกันค่ะ ว่าเขาทำอะไรไงได้บ้าง ระหว่าง พี วี พี กับตีกระดูกจะเป็นแหวนอะไรยังไง ไปชมพร้อมกันเลยจ้าเริ่มต้นเป็นที่หน้าตาแบบนี้แล้วกันนะ เอาที่ skill แหวนที่หนึ่งกันก่อนเลย ก็คือเอ่อ skill แหวนหนึ่งที่เป็นสายเสือนะคะ สายเสือหรือว่าสายหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกัน โจมตีด้วยค้อนเพลิงนะคะ ก็คือถังฮ่าวทำ damage ทั้งหมดเท่านี้ เกิดขึ้นกับฝ่ายศัตรูทั้งหมด damage รวม อ่า damage นั้นควรให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดร่วมกันรับผิดชอบ หากฝ่ายศัตรูอยู่ในสถานะควบคุม damage ท้ายสุดของการโจมตีในครั้งนี้จะอัปเกรดขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควบคุมมีอะไรบ้างก็มีเยาะเย้ย มีมึนงง วุ่นวาย อ่อนแอ เป็นใบ้ผูกมัด everything ทั้งอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบ อ่า พี่โพไซตรง แหวนหนึ่ง skill ตุ้มไปเป็นใบ้อะไรอย่างเงี้ย งั้นสินว่าเหรียญแหวนเสือนี่อาจจะเป็น พี วี พี นะ เท่าที่ดูนะ หากใช้ skill นี้เป็นการ เออ เป็นครั้งแรกของการต่อสู้จะใช้พลังวิญญาณลดลงหนึ่งแต้ม โอเค อายุนะคะ ก็จะมีตั้งแต่พันปีไปจนถึงแสนปีเหมือนเดิม หากศัตรูอยู่ในสถานะควบคุม damage ท้ายสุดครั้งนี้เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะได้รับโจมตีอย่างรวดเร็ว หากศัตรูอยู่ในสถานะควบคุม เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบ เนาะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage เริ่มต้นของ skill นี้เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวไหนวะ Damage เริ่มต้นอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะอ่ะ หากศัตรูอยู่ในสถานะควบคุม damage ท้ายสุดจากการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากเป็นการปล่อยครั้งแรกก็จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อื้อหือจุกๆกันไปเลย เดาว่าน่าจะเป็น พี วี พี เป็นไปได้ อีกอันนึงคือสายป่องนะคะ แหวนหนึ่งสายป่องคือสุเมรุ เมื่อกี้ไม่ใช่ชื่อว่าอะไร สุเมรุเหมือนกัน อ่ะ แปลว่าอะไรวะสุเมรุเนี่ย อันนี้เป็นฟ้าถล่มดินสลายนะคะ ก็คือถังห้าว damage ของพลังโจมตีเท่านี้เกิดขึ้นกับฝ่ายศัตรูทั้งหมดเหมือนกัน หากยังไม่ล่าฝ่ายศัตรู damage ท้ายสุดที่สร้างขึ้นในครั้งนี้อัปเกรดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนสูงสุดได้สามครั้งจนกว่าเป้าหมายจะถูกสังหาร อันนี้แนะนำคิดว่าไอ้พวกทับซ้อนหลายๆครั้งพวกนี้หลินมองว่าน่าจะเป็นตีกระดูกนะคะ แสดงว่าแหวนหนึ่งตีกระดูกน่าจะเป็นสายน่าจะเป็นสายป่อง นะ หากยังไม่ฆ่าศัตรู damage ท้ายสุดจาก skill จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูยังไม่ฆ่ายังไม่ตายนั่นเองก็ขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละเวลาบอสตีบอสอะตีกระดูกตีนานๆอะบอสมันไม่ตายเร็วไง มันจะเพิ่มขึ้นเก็บ stat ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทับซ้อนได้อีกสามครั้งเลยนะ เยอะเด้อ ยี่สิบห้า เค นะคะ ก็คือ cooldown ของ skill จะลดลงหนึ่ง turn ปกติจะ cooldown turn หนึ่งแปลว่าใช้ได้เลยทันทีก็คือไม่มีติด cooldown ประมาณนี้ป่ะ หากยังไม่ฆ่าศัตรู damage ท้ายสุดจาก skill จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสนปีเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปลี่ยนจากทับซ้อนได้แค่สามครั้ง จะเปลี่ยนเป็นทับซ้อนได้สูงสุดถึงห้าครั้งด้วยกัน ชัวร์เลยแสดงว่าเนี้ยสายค้อนอะ แหวนหนึ่งค้อนตีกระดูกครับผม skill passive หรือว่า skill แหวนที่สองนะคะ ก็คือในฐานะที่ วิญญาณยุทธอันดับหนึ่งของแผ่นดินใหญ่นะแผ่นแดนของสุเมรุนะคะ ถังห้าวได้รับวิญญาณ วิญญาณยุทธอาวุธลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดพลังโจมปัจจุบัน อืม อันนี้ไม่เข้าใจวิญญาณอาวุธลับยังไงวะ จำนวนพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะบวกกับอันนี้หรือเปล่า ยี่สิบห้า เค คือวิญญาจารย์สายอาวุธวิญญาณ ก็น่าจะพวกอาวุธลับ แล้วก็สายโจมตีหนักว่องไวของศัตรู สามารถโจมตีได้โดยการโจมตีปกติเท่านั้น อืม น่าจะ พี วี พี ป่ะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามตีแค่ตีธรรมดาเท่านั้น คือใช้ skill ไม่ได้ เมื่อสุเมรุถังห้าวสิ้นสุด turn หากใน turn เคยใช้พลังวิญญาณ วิญญาจารย์สาย อาวุธลับ โจมตีหนักว่องไวของศัตรูจะได้รับโอกาสใช้ skill วิญญาณหนึ่งครั้ง อืม ถ้าเราใช้นะ ถ้าเราเคยใช้ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้เหมือนกัน ห้าหมื่น เค นะคะ ก็คือ ห้าหมื่น เค เลยวะ ห้าหมื่น ปี จำนวนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสนปีคือหากในสนามมีวิญญาจารย์สายอาวุธลับ อื่นที่ไม่ใช่อาวุธยุทธค้อนห้าวเทียน เอ่อ เดี๋ยวนะ หากในสนามมีวิญญาจารย์สายอาวุธวิญญาจารย์อื่น สายอาวุธอื่นที่ไม่ใช่คอนห้าวเทียน ใครอะ อาวุธอื่นที่ไม่ใช่คอนห้าวเทียน ปลูกกระบี่ อย่างนี้หรือเปล่า อาวุธที่ไม่ใช่ค้อนเป็นอาวุธกระบี่ ประมาณนี้ปะ เมื่อสุเมรุถังห้าวได้รับ damage ถึงตาย จะฟื้นฟู max เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับ turn ใหม่ทันที จำนวนครั้งสุดครั้งสูงสุดในการ trigger effect นี้ของแต่ละสนามต่อสู้จะเท่ากับจำนวนวิญญาจารย์สายอาวุธวิญญาณ อืม จำนวนครั้งสูงสุดในการ trigger เทียบเท่ากับจำนวนจำนวนคนฝั่งตรงนู้นเอ้ยจำนวนคนทั้งสนามว่ามีกี่คนประมาณนี้ปะก็ trigger ได้เท่านั้น ที่มันจะสวนออกไปตี turn ใหม่ในทันทีอ่ะ อืม พี วี พี น่าจะ พี วี พี อ่ะ อันนี้เป็นพลังของแหวนระเบิดค่ะ ก็คือ passive นะ เมื่อ turn เริ่มขึ้นสุอ่ะสุเมรุถังห้าวน่าจะชื่อคนแล้วแหละ น่าจะชื่อนี่ไงสุเมรุถังห้าว ก็คือพี่ห้าว เอส พี นั่นแหละ เมื่อเริ่ม turn จะได้รับวงแหวนระเบิด ทุกชั้นจะอัปเกรด สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ท้ายสุดหลังจาก turn สิ้นสุดลงจะฟื้นฟู max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้สูงสุด สาม ชั้น อ่า ก็เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีวงแหวนระเบิด หนึ่ง ชั้น ครั้งต่อไปได้รับวงแหวนระเบิดใช้พลังวิญญาณพิเศษ หนึ่ง แต้ม พลังวิญญาณพิเศษคืออะไรยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคืออันนี้น่าจะเป็น พี วี พี เออเป็นตีกระดูกเหมือนกัน สถานะพิเศษแต่ละชั้นจะเพิ่ม damage ท้ายสุดตนเองแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี หลังสิ้นสุด turn เมื่อมีวงแหวนระเบิดทุกหนึ่งชั้นได้รับวงแหวนระเบิดครั้งถัดไปจะใช้พลังวิญญาณเพิ่มหนึ่งแต้ม โอเค อ่า หนึ่งพัน ปีฟื้นฟู เอช พี เพิ่มขึ้นไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า เค หรือว่า สองหมื่นห้าพัน ก็คือวงแหวนระเบิดซ้อนทับทุก สาม ชั้น จะได้รับโอกาสลงมือฟรี หนึ่ง ครั้งทันที โอเค ครบ สาม ชั้นตีฟรีครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตีฟรีนี่คือตีธรรมดาหรือว่าตีแหวนหนึ่งยังไม่รู้ต้องไปลองเล่นนะ ห้าหมื่น ปีคือวงแหวนระเบิดซ้อนทับสูงสุด หก ชั้น เมื่อถึง หก ชั้นจะฟื้นฟูพลังวิญญาณทั้งหมดแล้วก็ reset skill cooldown ของตัวเองด้วย อืม ห้าหมื่น ปีก็คือ สอง ดาวแดงอาจจะมีการเล่นวิธีที่หลากหลายนะคะ เบื้องต้นเลยใครที่ถังห้าวต่ำกว่า สี่ ดาวเหลืองก็เล่นแบบหนึ่ง พอ สอง ดาวแดงเล่นอีกแบบหนึ่งแน่นอนนะคะ แสนปีคือวงแหวนระเบิดซ้อนทับสูงสุด เก้า ชั้น เมื่อถึง เก้า ชั้น จะได้รับ เก้า ยอดวิชาห้าวเทียน ถาวร ถาวรเลยนะ เมื่อเริ่ม turn จะใช้พลังวิญญาณทั้งหมด ใช้พลังวิญญาณทุกหนึ่งแต้ม จะใช้การโจมตีปกติ สุ่มโจมตี unit ศัตรูหนึ่งคน โอเค อันนี้ก็จะมีออกออกไปตีแบบแจะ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 ร่วมด้วยตลอดด้วยเหมือนกัน อันนี้คือผลของแหวน passive ของแต่ละ step วิธีการเล่นก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปตีกระดูกแล้วกันนะ เพลิงลุกอ่ะ อ่านี้เป็นเรื่องของการตีธรรมดานะ ตีธรรมดาสายหนึ่งก่อน ก็แหวนที่สาม ถังห้าวทำ damage ใส่หน่วยศัตรู มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม limit ของพลังวงแหวน พลังวิญญาณหนึ่งแต้มต่อเนื่องสาม turn โอกาส limit พลังวิญญาณเพิ่มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ limit พลังวิญญาณเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมี limit พลังวิญญาณทุกสี่แต้ม หลังโจมตีปกติจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มหนึ่งแต้ม โอกาส limit พลังวิญญาณเพิ่มถึง แปดสิบ เพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมี limit พลังงานสองแต้ม หลังโจมตีปกติจะฟื้นฟูพลังงานหนึ่งแต้ม อืม ตัวนี้น่าจะต้องมาดูว่าเวลาตีกระดูกแล้วอะเราเกรดไม่พอหรืออะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นว่าใช้แหวนหนึ่งนี้เพื่อเข้าไปช่วยไหม ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวไปอ่านแหวนนี้อันนึงก่อน อันนี้แหวนช่วยต่อสู้ แสดงว่านี่เป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าแหวนหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ วงแหวนที่สาม สายเสือ น่าจะเป็นตีกระดูก แล้วแหวนช่วยต่อสู้น่าจะเป็น พี วี พี อันนี้เดาพื้นฐานจาก จากพี่เสือที่เวลาแหวนเขามาช่วยต่อสู้มักจะเป็น พี วี พี นะ เออ ถังห้าว damage ของพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นกับฝ่ายศัตรูเดี่ยว ตนเองได้รับเอฟเฟกต์ช่วยต่อสู้ อัตราช่วยต่อสู้ครั้งแรก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัพไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีปกติเข้าเป้าทุกยูทุกหนึ่ง unit damage ท้ายสุดจาก skill วิญญาณครั้งถัดไปจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสนปีคือโจมตีเป้าหมายเปลี่ยนเป็นศัตรูทั้งหมด ก็คือจากปกติตีเดี่ยวจะเปลี่ยนเป็นตีหมู่ ถูกไหม อืม มีสิทธิ์เป็นไปได้ มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าอันเนี้ย แหวนสามสายป่องน่าจะเป็น พี วี พี แหวนสี่ค่ะ สายเสือ ถังห้าว damage ของพลังโจมตีเท่านี้ที่เกิดขึ้นกับฝ่ายศัตรูทั้งหมด เมื่อเกิด damage มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำลาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เป้าหมายมีอยู่ตอนนี้ โห คือตุ้มไปปุ๊บเนี่ย โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเลือดของฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ skill หรืออ่าความเสียหายนะคะ ก็คือ skill หรือสถานะของศัตรูทำให้ตนเองสูญเสีย เอช พี ซึ่งจะเป็นการลด เอช พี ไม่ใช่ damage และไม่รวมการตัดสิน damage ใดๆ skill นี้ทำให้เป้าหมายสูญเสียไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่ถังห้าวมี อืม ของพลังชีวิตที่เป้าหมายมีอยู่ตอนนี้ หรือว่าเราเสียวะ เป็นอายุก่อน อัตราสูญเสีย เอช พี เพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เออ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม หลินว่าหลินว่าตัวเองอ่ะน่าจะเสีย พี่ห้าวน่าจะเสีย คล้ายๆพี่พี่ถังซานคอนอ่ะ ที่เวลาออกไปตีแล้วเลือดตัวเองจะลดแล้วก็สร้างเป็นโล่ขึ้นมาแทนอะไรประมาณนี้แล้วทำ damage เพิ่มขึ้นอ่ะ น่าจะเป็นประมาณนั้น อันนี้ก็คือ โจมตีไปแล้วมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เป้าหมายตัวนั้นมี เช่นตัวนั้นมีเลือดพันหนึ่ง ห้าร้อยพี่ห้าวต้องโดน เออ แต่เนี้ยพอพันปีคือมีโอกาสจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมื่นปีมีโอกาสจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆที่ตัวเองจะเสียเลือดนะคะ สองหมื่นห้าพัน คือเมื่อค่าเป้าหมายจะใช้ skill นี้ฟรีเพิ่ม โอเค อาจจะคล้ายๆสายนกก็คือ ตัวนั้นเราฆ่าตัวนั้นตายเราก็ได้เล่นเพิ่มอีกรอบหนึ่ง อ่า ห้าหมื่น อัตราสูญเสียเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปล่อยครั้งแรกมีโอกาสเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือถ้าเปิดเกมปุ๊บแล้วคุณใช้เลยอ่ะ มีโอกาสที่เลือดคุณจะลดทันทีอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคือเยอะเยอะกว่าเดิม หนึ่ง อ่า หนึ่งแสนปีหลังค่าเป้าหมาย damage skill นี้จะเพิ่มขึ้นถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะแรงโคตรๆ เออ เป็นไปได้คงจะเป็น พี วี พี คิดว่าน่าจะ พี วี พี คิดเองนะ ดูสายป่องกัน เทพสังหาร อ่า ถังห้าวเปิดเขตแดนสังหาร หากฝ่ายศัตรูไม่สูญเสียพลังวิญญาณภายใน turn ในขณะที่ turn จบลง damage ของพลังโจมตีถังห้าว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ฝ่ายศัตรูได้รับทั้งหมด หลัง trigger หกครั้ง เขตแดนถังสังหารก็จะหายไป อืม เขตแดนในช่วงเปิดเขตแดนหากใน turn ศัตรูยังไม่ใช้พลังวิญญาณเมื่อสิ้นสุด turn ศัตรูทั้งหมด ก็จะได้รับ damage ถังห้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอฟเฟกต์เขตแดนช่วงเปิดเขตแดน หากใน turn ศัตรูยังไม่ใช้พลังวิญญาณ เมื่อสิ้นสุด turn ศัตรูทั้งหมด จะได้รับ damage ของถังห้าว อืม มีความรู้สึกว่า พี วี พี อันนี้ก็น่าสนใจว่ะ เช่นเหมือนกับปู่พิษที่ไปล้อมพิษอะแล้วเราก็พยายามไม่ให้เล่นเยอะๆ เพื่อเราจะได้เลือดไม่ลดในวงล้อมพิษเยอะๆอะอันนี้ก็เหมือนกับสมมติเราแหวนเทพสังหารไปเล่น พี วี พี เราเปิดเขตแดน แล้วศัตรูก็คือเหมือนเราฝ่ายเราโดน ฝ่ายเราโดนเขตแดนของถังห้าวทำยังไงก็ได้เราห้ามใช้พลังวิญญาณ เออ เราห้ามใช้พลังวิญญาณ เมื่อสิ้นสุด turn ของเรา เราอะจะได้รับ damage ของถังห้าว หรือเป็นจริงเราควรใช้วะ แปลว่าถ้าเราถ้าเราใช้พลังวิญญาณเราจะไม่รับ damage ถังห้าวปะ เออ แปลว่าถ้าอันนี้ไป พี วี พี เราต้องใช้พลังวิญญาณ ใช่ เราห้ามตีธรรมดา เออ โอเคครับ หากทั้งสนามมีเพียงหนึ่งเขตแดน เมื่อในสนามมีเขตแดนจะปล่อย skill เขตแดนของตัวละครทั้งหมดไม่ได้ อืม โอเค ก็คือเปิดซ้อนกันไม่ได้นั่นแหละ ถังห้าว trigger เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn เพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn ในเขตแดนเทพสังหารหลัง unit ใดๆของทั้งฝ่ายศัตรูและฝ่ายเราสิ้นสุด turn ถังห้าวมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้การโจมตีปกติสุ่มโจมตีศัตรู โอกาสเปิดเขตแดน อืม แสนปีเมื่อเขตแดนเทพสังหารหายไป จะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวน damage ทั้งหมด ที่เกิดจากถังห้าวในช่วงเขตแดนต่อศัตรูทั้งหมด ถ้าเทียบจากการอ่านสองอันเนี้ยยังไงก็รู้สึกว่าแหวนสี่สายเสือน่าจะเป็น พี วี พี อ่ะมันเกี่ยวกับการลด เอช พี ไม่ใช่ลด damage น่าจะไม่ค่อยเห็นผลมั้ง ยังไงตัวเขต เทพสังหารน่าจะเป็นตีกระดูกดาว่านะคะ ก็น่าจะเป็นสองสองหนึ่งสอง สำหรับตีกระดูก อันนี้แผนไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้า เรื่องจริงการเล่นอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอไปเจอในคลิปเหมือนเดิมนะครับผม มาเรื่องของการซื้อแพ็คต่างๆ เช่นเดิมที่หลินจะซื้อ สิบเก้า บาททุกวันค่ะ นะ สิบเก้า บาททุกวันซื้อไปเลย ได้ตั๋วม่วง แล้วก็ได้ตัวนี้เก็บไว้ด้วยหินแก้วเก้าสี วันใดวันหนึ่งในอนาคตที่มันมีกลับมาในร้านค้าปริศนานะคะ จะมีร้านค้าหินแก้วเก้าสีขึ้นมา เอาไว้ไปแลกกระดูกต่างๆที่เราพลาดพลั้งไปได้นะ เผื่อแบบอะไรที่เราไปไม่ถึงไปไม่ทัน ก็ไปหาแลกในร้านค้านั้นได้ โอเค แล้วก็แพ็คที่หลินจะซื้ออันต่อมาก็คือ บัญชา อ่ะ แพ็คตรงเนี้ยสามร้อยยี่สิบเก้าบาท สามารถใช้เหรียญเทพสมุทรซื้อได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ถ้าหากว่าใครแพลนว่าเฮ้ยเหรียญเทพสมุทรไม่พอ หลินแนะนำว่าให้เติมเป็นวันละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท หรือว่าในเหรียญเทพสมุทรรู้สึกจะเป็นแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อวันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทให้เติมเข้าไปเลย ตั๋วม่วงก็ได้ จิ๊กซอว์ก็ได้นะคะ เก็บเศษทองไว้เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งอยากจะได้ตัวละคร skin ห้าแดงของตัวไหนก็จะได้มีเปิดนะ โอเค เท่านี้แหละ ซื้อเพียงแค่สองแพ็คเท่านั้น สอง สองวัน ซื้อสองวันได้เลย ทันที หนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คอันนี้ ได้เลยนะ แล้วก็รับฟรีด้วย โอเค ได้คืนกลับมาเนี่ย ได้เพชรคืน ได้ตั๋วคืนคุ้มโคตรๆนะ เพชรคืน ตั๋วคืน ได้ตั๋วเพิ่มอีก ได้เศษทองเพิ่มอีก หลังจากนี้มีอะไรอีกที่อยากให้เติมนะ อันนี้คือบอกตรงๆ ช่วงนี้เป็นกิจกรรมการตัวละคร ตัวละครที่เข้ามา และมีเติม หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อวันน่ะ รีบแพลนกันเลย เหรียญเทพสมุทรมีพอไหม ถ้ามีพอแล้วก็ไม่ต้องเติม ถ้าใครเหรียญเทพสมุทรยังไม่เคยเติมแบบตุนเอาไว้มาก่อนเลยอะ แล้วคิดว่ายังไงผมก็ต้องเติมครับ แพ็คเนี้ย ยังไงแพ็คนี้ก็ต้องเติมอยู่แล้ว แนะนำว่าให้เติมซะ เออ แนะนำว่าให้เติมไว้ซะ แล้วก็มากดซื้อก็จะได้ไอ้ร้อยหกสิบเพิ่มตัวนั้นอีก รู้สึกว่านี้ก็สามร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนกัน ก็เท่ากับว่าอะไร สี่วันแล้ว เท่ากับเติมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สี่วันละ เท่ากับเราได้ตั๋วม่วงมาเพิ่มแปดใบ แล้วก็ได้เศษจิ๊กซอว์มาเพิ่มอีก ยี่สิบ เศษ นะ หลังจากนี้มีอะไรอีก มีร้านมอ แล้วก็เข้าร้าน อ่า กิฟต์บ็อกซ์โบนัสเพชร ใครอยากจะต่ออายุตอนนี้ก็ต่อได้เลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งเดือน เผื่อว่าตู้หน้า เดือนหน้าสมมุติว่าบังเอิญน้องเซียวเซียวยังไม่เข้า อะไรอย่างเงี้ย ดันถัดไปอีกเดือนนึงอะแล้วแบบตู้นี้ดันจะหมดอายุอยู่แล้วอะเออ มันก็จะไม่มีตัวละครให้เราซื้อตอนแบบกิจคุ้มๆนะ ก็อยากจะเติมเผื่อไว้ก่อนก็ได้ เผื่อแบบ นะ ไว้ต่ออายุเนี่ยซื้อกด เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ค่อยเลือกเป็นเทพสมุทร ยี่สิบเก้า เหรียญนะคะ กดซื้อต่ออยู่ไว้เลย อืม แต่ที่สำคัญคืออยากได้เนี้ยแหละ ได้จิ๊กซอว์ตรงนี้ เท่านี้แหละหมดแล้ว แพ็คที่น่าสนใจ ในการเติมลองคำนวณการการเติมกันให้ดีอะอยากเติมอะไรก็ manage ตรงนี้ด้วย จะได้คุ้มๆในการเติมรายวันนะคะ โอเค ต่อไปการเปิด เปิดรายวันเปิดเท่าไหร่ดีคะ หลินแนะนำว่าตั้งแต่อันแรกเลยนะ
想探寻。
ถ้าตั๋วม่วงมีไม่ถึง สามร้อยยี่สิบ เพื่อเอากระดูกทั้งสองชิ้น แล้วเพื่อว่าเผื่อว่าตัวละครเนี่ยดันการันตีออกตัวที่ สี่ร้อย ขอเลย อย่าเปิด อยากจะกรุบกริบเล่นขำๆจริงๆ เอาแค่แบบปลดสายใยเนาะ บางคนบอกขอไปเอาแค่ปลดสายใยอย่างเดียว ปลดสายใยตรงนี้ เรื่องของตัวละคร วิญญาจารย์ใจตรงกันนะ เผื่อมีถังห้าวเข้ามา ถังห้าว เอส พี เห็นเขาว่ากันว่ามันมีสายใยเชื่อมกันกับถังซานอาชูล่าที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตก็คือปีหน้านะคะ ใครอยากจะมีแค่ตัวละครตรงนั้น
想探寻。
ก็จะเปิด สามสิบ ลุ้นดวงก็ได้ แต่หลินไม่อยากให้เลยเถิดไปเป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วหยุด แล้วตั๋วคุณก็ไม่มี สมมตินะ คุณมีตั๋วเต็มตัวเลยอะ สองร้อย หรือแบบผมมีเต็มที่เลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณเปิดไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ตัวละครมาแล้วหมดเกลี้ยงศูนย์ ถามว่าถ้าหากว่าเซลเซลเข้ามาควรจะมีเปิดไหม มีออสการ์เข้ามา เอส พี ในอนาคตจะมีเปิดไหม เซลอูอาชูล่าเข้ามาจะข้ามไหม ทุกอย่างต้อง plan ถึงอนาคตนะ ไม่งั้นเจ็บหนักนะ ถ้าคุณไม่ใช่สายเติมด้วยอ่ะ เจ็บหนักนะคะ จริงๆ อืม ตรงนี้เป็นอะไรที่ช่วยคุณได้เรื่องของเหรียญเทพสมุทรจะได้ซื้อใบม่วงแล้วก็เก็บเศษทองไว้ด้วย ถ้าตัวละครหน้าคุณอยากจะเปิดอยากจะได้ เผื่อใครแบบแต่เรื่องเพชรอ่ะหลินไม่เคยแนะนำ ไม่เคยแนะนำให้ซื้อเลยร้อยสามสิบแปดตรงเนี้ย ยกเว้น ยกเว้นว่าคุณมองว่าเฮ้ยตัวนี้อยากได้ skin ห้าดาวแดง skin step ห้าดาวแดงอยากได้มากๆ
今天。
เออ อาจจะแนะนำให้ซื้อนะคะ นี่ ห้าแดงนี้ ถ้าอยากได้ก็
一锤定音。
ใช้เพชรได้ หากว่าคุณอยากจะใช้เพชรนะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ การซื้อเพชร อย่าลืมไปซื้อเป็นเหรียญเทพสมุทรหรือว่าซื้อเป็นรายวันวันละหนึ่งร้อยหกสิบจะได้ของแถมนะจ๊ะ สำคัญแค่นี้เลยอยากให้ได้ของแถมด้วย ไหนๆก็เติมแล้วนะ อ่ะ คราวนี้ถ้าใครอยากจะเปิดถึง สามร้อยยี่สิบ เป้าหมายคือ สามร้อยยี่สิบ หรือเป้าหมายถึง สี่ร้อย เหมือนหลินละกัน หลินตั้งเป้าที่วันละ สามสิบ เนื่องจากว่ามันมีกิจกรรม quest รายวัน เปิดฟรีหนึ่งใบนะคะ ได้ตั๋วม่วงหนึ่ง อ่ะ เปิดปุ๊บได้ตั๋วม่วงคืนใบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ได้ไส้กรอกรุ้งด้วยนะ มันมีได้ไส้กรอกรุ้งด้วย บอกเลยคุ้มมากๆ อย่ารีบเปิดกันจนเกินไป แล้วรู้สึกว่าวันหลังๆก็จะไม่ได้เปิด เสียดายนะ อันนี้เพิ่มเยอะนะ ดูดิ เอช พี สี่พัน เลยนะเว้ย เอ ที เค ห้าร้อย นะ ตีบวก เอ ที เค สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ คิดดู กี่อันที่คุณจะได้ หนึ่ง สอง สิบวัน ยี่สิบอันน่ะ คุณได้ฟรีๆ ยี่สิบอันน่ะ ขอแค่แบบค่อยๆเปิดเท่านั้น ฉะนั้นเปิดวันละ ยี่สิบ หรือวันละ สามสิบ ก็ได้ แต่ส่วนตัวหลินจะเปิดวันละ สามสิบ ก็ สิบ วันก็ สามร้อย ใบพอดี แล้วก็วันสุดท้าย วันสุดท้ายก็เปิด สามร้อยยี่สิบ เพื่อเอากระดูก สองชิ้น ถ้าพี่ฮ่าวโชคดีออกก่อนก็จะงบประมาณอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ถ้าโชคร้ายนิดนึงก็เปิดต่อไปถึง สี่ร้อย นั่นแหละนะ จนกว่ามันจะการันตีได้ตัวละครมา ครับ มา เท่านี้แหละ เปิดเลย เดี๋ยวไปกันเลย สามสิบแรก เพราะต้องเปิดทุกวัน เพื่อเอาไส้กรอกสีรุ้งนะคะ นี่คือความงก ความงกของลินเอง อาจจะอดใจยากสักหน่อยอ่ะ หลินเข้าใจนะ อาจจะแบบอดใจยากแต่ก็ต้องอดใจอ่ะ เพื่อไส้กรอกรุ้งของเรา พอรอบที่แล้วหกปีกรีลาหลินก็ไม่ได้เปิดไง พลาดไส้กรอกรอบนั้นไปตั้งเยอะ ชื่อไม่มาเลยอ่ะ <laughs> สามสิบแรกพอละกัน เนาะ เฮ้ยแต่แม่งมาสวยว่ะ แม่งมาสวยว่ะ แจ็คพอตหนึ่งแล้วกันนะ แจ็คพอตหนึ่ง เพื่อคลิปเนี่ย เพราะว่าวันสุดท้ายต้องเปิดยี่สิบ ฉันเปิดห้าสิบ อ่ะ ฉันเต็มที่ให้ห้าสิบ แสดงว่าห้าสิบออกหนึ่ง แสดงว่าห้าสิบออกหนึ่ง แน่นอน มันคงไม่หกสิบ โหดร้ายกับเราจนเกินไป มา ออก ออกอะไรอะ ออกทองอะดิ มันไม่มีชื่อเด้งอะ ว่าแล้ว มันไม่มีชื่อเด้งไง ออสการ์ โห นึกว่าห้าสิบแรกจะมีมาให้เรา อะ โอเค นั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ หรือจะเปิดวันละสามสิบ ครบสิบวันคือสามร้อย แต่เป้าหมายเราคือสามร้อยยี่สิบ แปลว่าเราเหลือเศษอีกยี่สิบ เราก็เปิดวันแรกเลยไง ก็คือห้าสิบไปนะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดสุ่มตัวละครสักกลุ่มแล้วกัน นะ เผื่อมันจะแบบปุ๊บปิ๊บมาทางนี้เลย อย่างนี้ ได้ปะ เนาะ เป็นไง
间正
มันน่าจะได้เนาะ
终将臣服于此。
ใช่ เออ ไปครับ
我将是你最可怕的噩梦。
เกาหัวเลย โอเค จ้ะ ตามนี้แหละ เรื่องของกระดูกละกัน เพิ่มเติมกระดูกพี่ฮ่าวนิดนึง ส่วนแขนนะคะ เป็นเกี่ยวกับระเบิดวงแหวน อ่ะ เมื่อกี้ที่อ่านมาก็คือระเบิดวงแหวนเป็นอะไร เป็นตีกระดูกเนาะ แสดงว่าส่วนแขนเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับตีกระดูก แต่สีดาวเหลืองเนี่ยบอกว่า ถ้าหากว่าถังห้าได้ damage ถึงตาย วิญญาวิญญาจารย์สายอาวุธลับโจมตีหนักว่องไวของศัตรูจะได้รับ damage ครั้งนี้ด้วยเช่นกันหรือว่าอันนี้สี่ดาวเหลืองน่าจะเป็นของทาง พี วี พี ในระดับหนึ่งนะ หกดาวเหลืองคือถังห้าวระเบิดวงแหวนห้าชั้นอ่ะอันนี้น่าจะ พี วี น่าจะตีกระดูกแล้ว พลังวิญญาณที่วงแหวนระเบิด จะลดลงสามแต้ม ในสถานะเก้ายอดวิชาห้าวเทียน เมื่อมีการโจมตีปกติทุกหนึ่งชั้นจะสะสมอัปเกรด damage skill ฝุ่นร่วง damage จากเขตแดนเทพสังหารเนี่ยเห็นไหมหลินว่าน่าจะน่าจะเชื่อมกันไอ้วงแหวนกับเขตแดนเทพสังหารเนี่ย แหวนหนึ่งกับแหวนสี่สายป่องน่าจะเชื่อมกัน อืม หกดาวเป็นตีกระดูกสี่ดาวเป็น พี วี พี ค่ะ แล้วก็เกราะนะหรืออกส่วนอกของพี่ห้าวันนี้เป็น เมื่อพี่ห้าวโดนโจมตีหากพลังโจมตีเป้าหมายที่ตีเขามาเนี่ยต่ำกว่าพี่ห้าว damage ในครั้งนี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังต่อต้านเอฟเฟกต์ debuff แล้วก็เอฟเฟกต์การควบคุมที่ติดมาด้วย แสดงว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แน่นอนแหละ พี วี พี สี่ดาวเหลือง damage ครั้งนี้ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพถามจริง คือแทบจะไม่โดนเลยมั้ง หกดาวเหลืองคือ unit ที่ทำ damage ใส่ใส่ถังห้าว turn ถัดไปจะสามารถใช้ได้เพียงการโจมตีปกติเท่านั้นด้วย ถังห้าวเมื่อสิ้นสุด turn จะได้รับการโจมตีปกติจากถังห้าวหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนะ unit ที่ทำ damage ใส่ถังห้าว turn ถัดไปจะสามารถใช้ได้เพียงการโจมตีปกติก็คือ ไอ้ฝั่งนู้นน่ะจะตีได้แค่ตีธรรมดา ส่วนถังห้าวเนี่ย เมื่อสิ้นสุด turn จะได้รับการโจมตีปกติจากถังห้าวหนึ่งครั้ง อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าก็ตีตีธรรมดานั่นแหละนะ โอเคครับผม ก็ง่ายๆคือส่วนอกเป็น พี วี พี จ๋าแหละ ส่วนส่วนแขนก็หกดาวเป็นตีกระดูก จ้ะ มีเท่านี้ ยังไงก็ หวังว่าทุกคนจะ manage การใช้งานการเติมเงินกันได้นะคะ อย่าลืมนะหลินหวังว่าจริงๆ ใครเติมเงินเนี่ยอยากอยากให้เติมวันละร้อยหกสิบ อย่างน้อยได้ของฟรีได้เศษทองเก็บเก็บดองๆกันไว้เนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะโชคดีออกภายใน สามร้อยยี่สิบ ทุกทุกคนนะคะ พร้อมกับตัวหลินด้วยแล้วไปค่อยเจอกันจ้า บ๊ายบาย ถ้าใครอยากได้คลิปรวม สิบ วันของหลินว่าจะออกภายใน สามร้อยยี่สิบ ไหม เดี๋ยวรวบรวมคลิปแล้วเดี๋ยวก็ลงวันสุดท้ายให้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ฝันดีล่วงหน้าทุกคนครับ